แม่ท่าทางเกราะนี่จะหนาหน้าดูโอ้โหมา2ตัวแล้วเฮ้ยเจอระเบิดเป็นไงไม่รอดไม่รอดเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Trench Warfare 1917 วางแผนสู้รบในสงครามโลกครั้งที่ 1 กันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมแม่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับรอคอยเกมนี้กันอยู่ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการสู้รบนะครับเพื่อทำการปลดล็อกเนื้อเรื่องทหารของเยอรมันนั่นเองเราจะมาดูกันว่าเหล่าพลทหารหรือว่าอาวุธต่างๆนี่ประสิทธิภาพนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างก่อนที่จะเริ่มเล่นนี่อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับการวางแผนสู้รบในวันนี้กดหรือยังเอ่ยถ้ากดแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยนะแคมเปญ ตอนนี้ก็อยู่กับบริติชครับผมอีกไม่นานปลดล็อกเยอรมันแน่นอนตอนนี้ก็มาถึงด่านที่ 10 เป็นที่เรียบร้อยเราต้องเดินทางไปที่ด่าน 15 นะครับถึงจะปลดล็อกเยอรมันแล้วตอนนี้ก็มีฝรั่งเศสกันด้วยแต่ว่าเราต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนเอาละบริติชครับผมพวกทหารของศัตรูโอ้โห อยู่กันเป็นกระจุกกระจุกเริ่มมานี่พลไรเฟิลมาก่อนเลยจำนวนแบบว่าเยอะๆไปเลยนะตอนนี้ปึ๊บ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 มีเท่าไหร่เอาให้หมดเราก็จะรออยู่ที่บังเกอร์ตรงนี้ก่อนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันทำอะไรวะเนี่ยเอ้าโคตรขี้โกงโอ้โหทหารนี่ออกมาปุ๊บตายปั๊บโดนแบบว่า ระเบิดทิ้งบอมอะไรของพวกแกก็ไม่รู้โอ้โหแล้วโยนระเบิดมาเพียบ เอ้าโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเริ่มมาขนาดนี้เลยล่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นสกัดมัน ระเบิดสกัดมันไหวหรือเปล่านะตอนนี้โอ้โหโดนระเบิดอีกมาพ้นปืนกลปั๊บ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 มันอยู่ในบังเกอร์มันได้เปรียบ โอ้โห ไม่เราจะยอมแพ้ไม่ได้แบบนี้โอ้โห แพ้ครับผมอะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะเมื่อกี้นี้โดน air strike หรือเปล่านะเอาเป็นว่าเราจะส่งพลทหารนี่ออกมาแบบว่าไม่เยอะไปก่อนแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนบังเกอร์นะครับนี่ดูสิโอ้โห มาเป็นฝูงปล่อยนี่มาเลยพลปืนกลมาปืนกลที่กระสุนรุนแรงมาค่อยๆสกัดจากในหลุมโอ้โห มันมาเยอะมากเราขอทำการล็อกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกลับมานี่ก่อนดีกว่าโอ้โหด้านหน้าสกัดมันปั๊บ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 ไม่ได้การนะผมโอ้โหยิงต่อสู้กันสองฝ่ายเราอยู่จากระยะตรงนี้นี่ค่อนข้างจะ เสียเปรียบออกลุยนั่นแหละพลปืนกล เดี๋ยวผมเราจะเริ่มแบบว่าปล่อยไปจู่โจมนะครับประมาณ4ตัวไปเลยไปเลยอย่ามัวเสียเวลาล็อกครับผม สกัดได้สกัดไว้ก่อนระเบิดตูมยอดเยี่ยมไหนดูสิ ฝ่ายศัตรูนี่มีพวกปืนแบบว่าปืนกลนะครับค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียวเหลือ3ตัวตรงนี้งั้นล่ะบุกไปเลยละกันแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับปึ๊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 บนี่ไรเฟิลเยอะๆโอเคครับผมก่อนที่มันจะรวมพลเราจะต้องยิงมันโป๊ะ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 เหลือ2ตัวเฮ้ย มันออกมาเป็นฝูงเฮ้ยถอยกลับไปได้ ตายเยอะครับผมอยู่ในหลุมไปก่อนนี่แล้วก็คอยสกัดตรงนี้มาเด้มาเด้ โอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้างจะสูสีนะครับปืนกลมาแล้วเดินช้าแบบนี้นี่ตายครับผมโอ้โห ไหนดูสิ เหลือจำนวนไม่เยอะเราก็เหมือนกัน มาเรียกมาเลยเยอะๆโอ้โห มาอย่างเพียบไม่เป็นไร รวมพลกันก่อนตรงนี้มานั่นแหละจากนั้นก็เรียกปืนกลมาตัวหนึ่ง โอเคครับผมเฮ้ยมันเริ่มแบบว่ายิงปืนใหญ่ อะไรวะเนี่ยโอ้ยตายเป็นแพเลย โอ้โห แม่เหลือแค่ไม่กี่ตัวแต่ว่ามันไม่น่าจะสามารถยิงได้บ่อยๆหรอกนะขี้โกงอะไรขนาดนี้สงสัยต้องเรียกเงินพิเศษนะครับเย้ ได้รับ200ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมเรียกพลปืนกลที่ค่อนข้างจะมีความเร็วสูงมาจำนวนเยอะๆเราจะทำการบุกนะครับเราจะไม่กระจุกอยู่ตรงนี้นะครับนานเกินไป นี่เดี๋ยวหมดเซตนี้ปุ๊บมาเริ่มบุกกันเลยดีกว่า ไปเลยเพื่อนไม่งั้นนี่โดนปืนใหญ่ถล่มอีกแน่นอน นั่นแหละเข้าไปเข้าไปโยนระเบิดด้วย นั่นแหละโอ้โหแนวหน้าใช้ได้ครับผมเราจะมาแบบว่าปิดผนึกตรงนี้เคลื่อนพลขออยู่ที่จุดตรงนี้ละกันนี่เรียกปืนกลไปอีกเยอะๆโอ้โห จำนวนมากนะครับผมไปเลยนั่นแหละอย่ามัวเสียเวลา เคลื่อนพลได้แบบรวดเร็วเหลือเกินไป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  ยึดพื้นที่ยึดไปเลย โอ้โหนั่นแหละยอดเยี่ยม เฮ้ยปลดล็อก sniper นะครับผม โอ้โห คราวนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นพลปืนที่มีประโยชน์ในสงครามนะครับ สัก2ตัวโอ้โหโคตรจะเท่พลไรเฟิลอีกหลายๆตัวดูสิเฮ้ยมาอย่างเยอะมาตอนนี้นี่เรียกปืนกล มาอีก2ตัวโอ้โห พลแม่นปืน sniper ค่อยๆสอยล่วงโอเคนั่นแหละปับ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 ปืนกลปืนกลเฮ้ยระเบิดระวังเพื่อนโอ้โห sniper ตายครับผม ยิงโดนไหมเนี่ยโดนอยู่โอ้โห sniper โคตรดีเอาละเรียกมาอีกตัวหนึ่งรู้สึกว่าแผนที่ตรงนี้นะครับเราจำเป็นต้องมี sniper หลายตัวอยู่นะเพราะว่าพื้นที่นี่ค่อนข้างจะเปิดโล่งกันเลยทีเดียวนี่สอยตายไปตัวหนึ่งเราขอเรียกเงินพิเศษอีกแล้วนะตอนนี้เรียบร้อยตอนนี้นะครับเราจะเอาแบบว่าพลปืนกล จำนวนเยอะกันหน่อย พวกนี้แหละจะทำการบุกพร้อมกับพลไรเฟิลกับ sniper ตัวหนึ่งโอเคนะครับเฮ้ย เดี๋ยวก่อนบุกไปบุกไปโอ้โหมันยิงระเบิดใส่ตรงนี้แม่ตอนนี้นี่เราจะต้องบุกยึดพื้นที่ตรงนี้ให้ได้เอาละเราจะปาระเบิดเข้าไปนั่นแหละแล้วเข้าขว้างลงหลุมโอ้โหนั่นแหละตายเยอะอยู่เยอะอยู่ครับผมโอ้โหปืนกลจัดการมันให้ได้จัดการมาสิเรียบร้อยโอ้โห sniper มาอีก2ตัวนั่นแหละคอยสกัดเฮ้ย นี่ครับผมเรียกปืนกลไปเยอะๆเฮ้ยรีบลงหลุม เราต้องรีบลงหลุมกันให้ได้โอ้โห sniper ช่วยกันยิงหน่อย โอ้โหอะไรวะเนี่ยลงหลุมไม่ได้สักทีเอ้าตายหมดกลับได้ไหมเอ่ยกลับก่อนไม่โอ้โห พวกนี้นี่โหดร้ายจริงๆแม่ไม่น่าโดนระเบิดเลยสงสัยต้องเรียกเงินพิเศษกันอีกแล้วโอเค200ครับผมแม่รู้สึกว่าศัตรูนี่จะมีประมาณ2หลุมกันสินะสงสัยว่าเราอาจจะต้องใช้ air strike นะครับแบบนี้ตึ๊ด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 ตูมโอ้โห โดนไปเด้เรียกจำนวนเยอะๆเดี๋ยวเราก็จะทำการบุกคืนนะครับผมเหลือแค่ไม่กี่ตัวเป็นโอกาสที่ดีนะครับไปเลยเพื่อนล็อกตรงนี้เอาไว้ มาเน้นจำนวนเข้าสู้ตอนนี้ ออกมาจากบังเกอร์กันเหรอถึงคราวตายแน่นอนปับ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 มือจำนวนเยอะกว่า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนี่เราจะบุกแบบว่าเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ยิงสกัดกันไปก่อนอยู่ในบังเกอร์ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยเฮ้ยระเบิดอีกแล้ว โอ้โหขี้โกงเกินไปแบบนี้เรียกเงินเสริมมาแล้วก็เอาจำนวนเข้าสู้มาเลยเพื่อนโอ้โหตอนนี้ sniper นี่เฮ้ยสอยจากตรงนี้ได้ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะครับ มามีโดนบ้างครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วครับผมเราจะไม่ยอมให้มันลงหลุม โอเคนั่นแหละปืนกลยิงสกัดปั๊บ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 โอ้โหไปเลย นั่นแหละรับรองว่าชนะแน่นอนเราต้องรีบเข้ายึดพื้นที่ปั๊บปั๊บปั๊บขว้างระเบิดตุ้มตุ้มไป สุดยอดโอ้โหกว่าจะชนะเฮ้ยไหนดูซิข่าวนี้โอ้โห มีจำนวนไม่มากฝ่ายศัตรูนะครับมีหลุมประมาณ3หลุมขอเรียกเงินเสริมก่อนละกันมาตอนนี้ก็เรียกพล sniper 4ตัวปืนกล2ปืนกลเบานะครับอีกหลายตัวแล้วก็ไรเฟิลเยอะๆปั๊บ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 โอ้โหมันออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะบุกไปพร้อมกันนะครับ แหมเฮ้ยโดนระเบิดอีกแล้วไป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 โอ้โหก่อนที่จะตายแม่ sniper ตายไป3โอ้โหขี้โกงเหลือเกินตอนนี้นะครับเฮ้ยมันอยู่ในบังเกอร์ อุ้ยจะสู้ได้หรือเปล่า มันมาบังเกอร์ตรงนี้เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยับยับบอกเลยว่ายับ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละสอยไปสอยไปโอ้โหสู้ไม่ได้ครับผมน่าจะตายหมด โอเคนะครับ sniper ถอยก่อน นี่เรียก sniper อีกตัวหนึ่งเอาละ200มาพล sniper 3ตัว แล้วก็สอยจากตรงนี้ไปก่อนโอเค ไม่มี sniper นี่บอกเลยครับว่าอยู่ลำบากแน่นอนเวลาที่อยู่ในบังเกอร์นี่ชอบโดน air strike เหลือเกินเอาละค่อยๆสอยปั๊บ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 เราอยู่ในบังเกอร์เราได้เปรียบ สอยสอยตายเรียบร้อยโอ้โห ศัตรูมีเพียบมาเลยนี่ปืนกลรัวๆเราใกล้จะทำการบุกนะครับก่อนที่มันจะทิ้ง bomb ปะเคลื่อนพลกันเถอะไปแล้วไปแล้วโอ้โห แม่มันทิ้ง bomb พอดีเคลื่อนพลจากจุดตรงนี้ รับรองว่าสุดยอดครับผม เราจะรีบยึดบังเกอร์ตรงนี้ให้ได้ อย่าให้มันลงมาอย่าให้มันลงมาตุ้ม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 โอ้โหโอ้โห สุดยอดนั่นแหละยึดไปก่อนตรงนี้แล้วก็ยิงสกัดมันบุกเข้าไปต่อปึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยบังเกอร์ตรงนี้ต้องเป็นของเรา ได้ต่อได้ต่อไปเลย แม่พลปืนกลนี่บางครั้งก็ดีเหมือนกันนะโอ้โห ขว้างระเบิดรัวๆยอดเยี่ยมครับผมถ้าแบบนี้นี่ผ่านง่ายเหมือนกันนะ โอ้ตอนนี้นะครับผมปลดล็อกแก๊สกันแล้วไหนดูซิแก๊สพิษที่ทรงอานุภาพเราจะปล่อยที่บริเวณตรงไหนดีสมมุติว่าลองตรงนี้นะครับปึ๊บ เป็นยังไงเอ่ยเฮ้ยโอ้โหเป็น area แบบนี้ <coughs> ไม่ เจอแก๊สพิษตายครับผมโอ้โหไม่รอดไม่รอดแก๊สพิษค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผม จางหายไปแล้วเป็นไปได้ว่าหมอกพิษนี้อาจจะทำอันตรายพวกเดียวกันด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง คราวนี้นี่เรียก sniper มาหลายๆตัวนะครับปึ๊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 บพลปืนกลแล้วก็ไรเฟิลครับผมอีกจำนวนเยอะเราก็ไปด้านหน้ากันหน่อยค่อยๆลุยนะครับไม่งั้นนี่ศัตรูจะรู้ตำแหน่งเราเฮ้ย sniper งั้นล่ะ เราก็มี sniper ครับผม ยิงไปเรื่อยๆ sniper ของมันนี่ไม่เหลือนะครับโอเคอุ้ยเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยเพื่อนเร็วเข้าโอ้โหระเบิดตำแหน่งแบบโคตร โหดเหลือเกินโอ้โหอะไรเนี่ยเยอะขนาดนี้พวกแกเฮ้ย เฮ้ยโดนระเบิดสุดยอดเป็นไงเป็นไง ไปต่อไปต่อ sniper นั่นแหละยิงมันยิงมันโอ้โหโอ้โหสู้แบบนี้สู้แบบนี้ไหวหรือเปล่าล็อกตรงนี้เอาไว้โอเคนะครับตอนนี้นี่บุกไปที่แนวหน้า เร็วเข้าโอ้โหเร็ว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 เอ้ยชนะเฉย แม่ด้วยจำนวนพลทหารแค่3ตัวจะว่าไปเดี๋ยวกลับแป๊บหนึ่งนะด่านที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยเฮ้ยเลยไปแล้วล่ะโอ้โหนี่ครับผมตอนนี้นี่เราปลดล็อกเยอรมันเรียบร้อยนะครับเราต้องค่อยๆปลดล็อกงั้นล่ะแม่มาถึงด่าน10จะปลดล็อกฝรั่งเศสนะครับมาด่านที่1โอ้โห sentry ดูเหมือนว่าจะเป็นทหารที่มีความแข็งแกร่งสูงนะครับเดินช้านิดหนึ่งแต่ว่าเปรียบเสมือนรถถังมนุษย์เลยก็ว่าได้ลองดูหน่อยสิสักหนึ่งตัวเป็นไงเอ่ยมาแล้วป้อมปืนเคลื่อนที่โอ้โห ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับต่อไปก็พลปืนกลไวเฮ้ยมันเคลื่อนที่แบบนี้เลยไปเลยพร้อมเพื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับก่อนดีกว่า <laughs> รอให้แบบว่าไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่งโอเคเคลื่อนพลตามด้วยพลไรเฟิลนี่ครับผมปับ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 โอ้โหมันสาดแบบนี้ ใช้ได้ใช้ได้มาออกไปสกัดศัตรูไปเลยไปเลยร่วมด้วยช่วยกัน นั่นแหละตอนนี้ sentry อีกตัวหนึ่งโอ้โหในหลุมสามารถประทะได้หรือเปล่า โดนระเบิดไปแล้วมาโอ้โหระเบิดแม่นมาก โอ้โหเจ้าพวกนี้ดิโหดเหลือเกินใจเย็นใจเย็นถอยกลับก่อนถอยกลับก่อน แล้วก็ตอนนี้นี่เคลื่อนพลไปด้านหน้า จู่โจมกันต่อแม่ท่าทางเกราะนี่จะหนาหน้าดู โอ้โหโอ้โหมา2ตัวแล้วเฮ้ยเจอระเบิดเป็นไงไม่รอดไม่รอดราคา70นี่รู้สึกคุ้มค่าเหลือเกินเย้ ชนะแบบงงเหลือเกินอะไรวะเนี่ยโอเคนะครับผมถ้าแบบนี้ดิโอ้มี sniper 3ตัวขอดูโฆษณาเพิ่มนิดนึงนะเอาละ100เหรียญตอนนี้นี่เราจะเรียก sentry สัก3ตัวตามด้วยปืนกล ปั๊บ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 จำนวนเยอะ นี่เป็นกองหนุน มาเลยยาปั๊บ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 เคลื่อนพลนิดนึง โอเคครับผมล็อกตรงนี้ไว้แล้วก็บุกไปเลยถอยแป๊บนึง โอเคนะครับให้พวก sentry นี่ออกไปลุยก่อนตามไปตามไป นั่นแหละปึ๊บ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 โอ้โห สุดยอดบุกเข้าไปเลยแม่เป็นด่านที่ฐานสั้นจริงๆโอเคนะครับผมโอ้โหคราวนี้ดิเจอป้อมอะไรวะเนี่ยถ้าทางแบบนี้นะครับเราต้องถล่มให้ราบคาบงั้นสินะไม่งั้นก็ไม่สามารถฝ่าไปได้ครับผมเดี๋ยวรอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งแม่เราจะให้เจ้าพวกนี้นี่บุกมาก่อนเอาละมันพร้อมบุกมาแล้ว sentry ดูโฆษณาแป๊บหนึ่งรับเงินพิเศษ100นะครับจากนั้นก็เฮ้ยมาแล้วใช่ไหม sentry จากนั้นก็พลปืนหนักมาหลายๆตัวโอ้โหเดินช้าเหมือนกันนะเดี๋ยวผมงวดนี้ขอเน้นพวกพลไรเฟิลเดี๋ยวผมไปเลยปั๊บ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 ยืนแรกยืนแรก โอ้โหเจอระเบิดนี่ยังแทบไม่เป็นอะไรแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ลุยครับผมป้อมปืนเริ่มจะยิงมาแล้วช่วยกันหน่อยโอ้โห ล็อกตรงนี้เอาไว้มาบุกอย่างเดียวปึ๊บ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 นี่แหละช่วยกันยิงโอ้โห สุดยอดครับผมพลปืนเร็วเพื่อจะช่วยปาระเบิดครับผมมาเร็วๆหน่อยเร็วเข้าเดี๋ยวด้านหน้านี่จะรับไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มจะแตกแล้ว เริ่มจะแตกแล้วนั่นแหละขว้างระเบิดครับผมเฮ้ยตูมเป็นไงหน้าอกทะลุ <laughs> ตายพวกแกตาย โอ้โหเยอรมันนี่โคตรจะขี้โกงครับผมเจ้าตัวนี้แม่แบบนี้นี่ชนะไปเลยละกัน ไปเลยเพื่อนไม่ต้องสนใจ เย้ ผ่านชิวๆครับผมโอ้โหคราวนี้2ป้อมกันเลยล่ะโอเคนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการสู้รบที่ค่อนข้างจะสนุกตื่นเต้นนะครับสำหรับในคราวนี้ก็ใครที่อยากจะดูทหารฝรั่งเศสนะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมไว้มีโอกาสนี่เราจะลองเล่นกันดูนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นี่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋นั่นเองในตอนนี้นี่เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ